สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทางเซลเซียสกันก่อนเลยแล้วกันนะครับล่าสุด CEO นะคุณอเล็กมิชินสกี้นะครับได้ถูกจับในวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากที่มีการยื่นฟ้องนอกจากทางกลตนะครับแล้วก็ CFTC แล้วก็ FTC นะครับนะโดนกันไปเพียบเลยนะครับซึ่ง ล่าสุดนะครับผมทางอัยการสูงสุดของรัฐนิวยอร์กนะฮะได้ยื่นฟ้องคุณอเล็กมิชินสกี้เนี่ยมาตั้งแต่เมื่อสักช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วนะฮะโดยกล่าวหานะฮะบอกว่าเขาเนี่ยทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดเกี่ยวกับในเรื่องของ firm health เนาะหรือว่าสถานะของบริษัท หรือว่าทำให้นักลงทุนมองว่าบริษัทยังดีอยู่นั่นแหละนะครับนะซึ่งทางเซลเซียสเนี่ยเขาได้เสนอขายนะครับสำหรับเหรียญเซลนะแล้วก็มีในเรื่องของ interest program ด้วยนะครับหรือว่าซื้อแล้วก็ถือเหรียญเซลเนี่ยก็จะได้รับเงินปันผลอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะเป็น security ซึ่งเซลเซียสเนี่ยหรือว่าคุณอเล็กมิชินสกี้เนี่ยไม่ได้ทำการลงทะเบียนอะไรแต่อย่างใดในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับนะก็ถือว่าเซลเซียสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบริษัท firm ที่ล้มลงไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นหนึ่งในบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่ได้ล้มกันไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครจำกันได้นะ FTX Luna UST Three Arrow Capital นะ Celsius BlockFi USDC DPEX Bank Collapse SEC ฟ้องทุก exchange นะครับก็ถือว่าวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนที่ผ่านกันมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ต้องสู้ฮกแล้วก็ยกนิ้วให้นะถือว่าคุณใช้ได้นะฮะหรือว่าแข็งแกร่งจริงๆนะครับที่อยู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าเราดูนะโอ้โหเพียบเลยนะเพื่อนๆนะมีหลายเหตุการณ์มีหลายอีเวนท์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานะครับแป๊บเดียวเพื่อนๆดูเป็น 10 อีเวนต์นะที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครมีเงินติดอยู่ที่เซลเซียสเนี่ยก็ขอให้ได้คืนเร็วๆแล้วกันนะไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินการยังไงนะก็ขอให้ได้คืนแล้วกันนะอารมณ์คล้ายๆกับ FTX นะครับใครที่ติดอยู่ที่ FTX ส่วนตัวผมก็มีเงินติดอยู่ที่ FTX เนาะก็จะได้คืนก็จะยิ้มได้นะครับก็ยังไงขอให้ได้คืนแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Rich Dad Poor Dad มาอีกแล้วนะครับคุณ Robert Kiyosaki นะครับล่าสุดออกมาบอกว่าจะมีการล่มครั้งใหญ่นะครับหรือว่าจะมีการ crash ครั้งใหญ่นะครับของเศรษฐกิจเร็วๆนี้เพื่อนๆนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะยังไงนะครับแต่ช่วงหลังๆมานี้คุณ Robert Kiyosaki ออกมาพูดถึงกันรัวๆนะครับล่าสุดออกมาบอกอีกแล้วนะฮะว่าจะเกิดวิกฤตเร็วๆนี้แล้วก็ fake money อย่างเงิน fiat เนี่ยก็กำลังจะตายนะครับนะและการประชุมกันนะครับของกลุ่มบริกอันนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะกลุ่มบริกนะครับที่จะประชุมในวันที่ 22 นะครับที่เซาท์แอฟริกานะฮะนะก็น่าจะส่งผลอะไรมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนเริ่มรู้แล้วว่าแหละว่าเงิน fiat อื่นๆ จะตายในนาทีนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึงดอลลาร์นั่นแหละนะครับเขาบอกว่ามันเป็น fake money นะครับยังไงแล้วไปซื้อ real gold นะครับ real silver แล้วก็ bitcoin as soon as possible นะครับแล้วก็ยังบอกด้วยนะฮะว่า end of fiat fake money เนี่ยนะครับหรือว่าใกล้แล้วสำหรับจุดจบของเงิน fiat นะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอีเวนต์นี้นะครับของกลุ่มบริกเนี่ยที่จะประชุมกันในวันที่ 22 สิงหาจะมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหนเขาบอกว่าเป็นการตอกฝาโลงเลยนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะเร็วๆนี้หรอมั้งนะครับแต่คิดว่าไม่น่าใช่นะก็ต้องรอดูเพื่อนๆมองกันยังไงกันลองคอมเมนต์แบ่งปัน กันมาได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของ Dixie หรือว่า Dollar Index ในขณะนี้ตกต่ำลงมาต่ำที่สุดในรอบ 15 เดือนเลยเพื่อนๆหรือว่าปีกว่าๆเลยในขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าลงไปต่ำกว่า 100 แล้วนะเพื่อนๆในตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 99 นะฮะแล้วก็มีคือมันอยู่โซนเนี้ย199 นะครับถือว่าต่ำมากๆในขณะนี้นะครับซึ่งหลายคนถ้าติดตาม โลกคริปโตกันโดยเสมอมาจะพอรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Dixie หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์มันตกลงมาเนี่ย ความบันเทิงของ Bitcoin ก็มีโอกาสที่จะดีเพิ่มมากขึ้นนะครับกับการถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Dixie ขึ้น Bitcoin ก็ร่วงยับเลยเพื่อนๆนะ Dixie ลง Bitcoin ขึ้น Dixie ขึ้น Bitcoin ลงนะฮะก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะผันผวนตรงกันข้ามกันอยู่แล้วนะครับนะก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ Dollar Index เริ่มอ่อนค่าเนี่ยหรือว่าค่าเนี้ยมันเริ่มอ่อนค่า Index เนี่ยนะจะส่งผลที่ดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับซึ่งถ้าเราดูสินทรัพย์เสี่ยงในขณะนี้ก็คือหุ้นสหรัฐถูกต้องไหมดาวโจนส์ S&P NASDAQ ตอนนี้พัมเอาพัมเอานะฮะแต่ Bitcoin ยังไม่ค่อยจะไปไหนนะครับนะไม่รู้ว่ามีแรงกดดันอะไรหรือเปล่าในขณะนี้ก็ยังไงก็แล้วขอให้ Bitcoin มันไปได้เร็วๆแล้วกันนะครับยังไงส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆสายเลือดบล็อกเชนทุกท่านนะครับประกอบกับในขณะนี้ถ้าเราดูชาร์ต1 day นะครับจะสังเกตว่าในเรื่องของ Bollinger Band นะครับความผันผวนเนี่ยมันบีบมากๆเลยเพื่อนๆมันบีบหรือว่าความผันผวนเนี่ยมันต่ำต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับนะชาร์ตนี้ผมเคยเอามาให้ดูแล้วนะเพื่อนๆในขณะนี้ความผันผวนมันต่ำหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าราคามันไม่ค่อยจะไปไหนออกข้าง sideway จนทำให้ Bollinger Band เนี่ยมันบีบตัวมากๆนะครับซึ่งสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากนี้ก็คือความผันผวนหรือว่าไม่พัมก็ dump เพื่อนๆนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะไปทางไหนนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่ามันน่าจะไปในทางที่พัมนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเกตดู week ก็เขียวนะครับแล้วก็ MACD มันก็ cross แล้วก็ Dixie ก็ลงกันในขณะนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรที่ชัวร์มันอาจที่จะไม่ชัวร์ก็ได้ถูกต้องไหมไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วในโลกของการลงทุนนะครับยังไงก็ระมัดระวังอย่าเอาเงินร้อนมาลงทุนนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง BNB กันบ้างนะครับอีกหนึ่งเอาคอยเจ้าดังก่อนหน้านี้นะตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะล่าสุดก็เตรียมที่จะอัปเกรดนะครับสำหรับ ตัว อัปเกรดที่ชื่อว่าแซงเฮงนะครับนะสำหรับ Mainnet อัปเกรดในวันที่ 19 ที่จะถึงนี้ในเดือนนี้นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะซึ่งการอัปเกรดในครั้งนี้ก็จะพัฒนานะครับในเรื่องของการที่จะมีสวิตช์ละกันเนาะสำหรับการ ปิดนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น panic อะเพื่อนๆหรือว่าหยุดในเรื่องของการ produce บล็อกหรือว่าการสร้างบล็อกใหม่ เวลาที่เกิดการมีปัญหาหรือว่าเกิดการ error ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะหยุดสวิตช์ <laughs> ปิดสวิตช์บล็อกเชนได้เพื่อนๆนะก็ คือถ้าเราพูดถึงในเรื่องของโลก decentralized แล้วก็แปลกๆต้องไหมเฮ้ยทำไมบล็อกเชนมันหยุดได้ด้วยวะอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าเฮ้ย BNB ก็เหมือนบริษัทหนึ่งนั่นแหละอะไรแบบนี้นะฮะก็โอเคถ้ามันมีปัญหาอะไรหยุดเอาไว้ก็ดีนะครับอารมณ์เหมือนแบบช่วงวิกฤตช่วงลูน่าในขณะตอนนั้นนะเนาะที่บล็อกมันก็สร้างไปแล้วก็ มันหลุด peg หรือว่ามันมีการมิ้นเหรียญลูน่าออกมาเยอะเรื่อยๆเยอะเรื่อยๆเยอะมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้มัน supply เยอะแล้วก็จะทำให้ราคาลูน่าเนี่ยมันเละเทะอย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับซึ่งถ้ามันมีสวิตช์ในการปิดได้เนี่ยมันก็อาจที่จะ ดีกว่าหรือเปล่านะครับนะอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งว่าตลาดจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนต่อสวิตช์หยุดสร้างบล็อกในครั้งนี้ของ BNB นะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปเพื่อนๆมองกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้แต่ถามผมเนาะสมมุติถ้าเรามองว่าเฮ้ยเหรียญคริปโตหรือว่า altcoin เนี่ยมันเป็นบริษัทหนึ่งเลยหรือว่ามันเป็น firm หนึ่งเลยอ่ะคือไม่ได้จะต้องมองว่ามันเป็นแบบโลก decentralized อะไรจ๋าขนาดนั้นนะถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็โอเคนะเพราะว่าบางทีมันเกิดวิกฤตที่แบบเฮ้ยมันคือมันเป็นวิกฤตในด้านของระบบอะ แบบอย่างลูน่าที่มันสร้างเหรียญลูน่าออกมาเพียบมิ้นออกมาเพียบเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนั้นการมีสวิตช์อาจที่จะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าคนที่เขาต้องการที่จะproposal ตัวนี้หรือว่าการพัฒนาตัวนี้ยังไงแล้วมันก็คงจะต้องไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วถูกต้องไหมถ้ามันไม่ดีเขาคงไม่ hard fork กันนะฮะมันคงที่จะดีนั่นแหละแต่ต้องรอดูว่าตลาดจะ คิดยังไงนะครับกับการอัปเกรด Mainnet ในครั้งนี้ของ BNB นะครับทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Polygon กันบ้างนะครับล่าสุดก็มีการอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ proposal เนาะที่จะ switch นะครับเปลี่ยนจากเหรียญ Matic กลายไปเป็นเหรียญ POL นะครับซึ่งก็ควรจะเปลี่ยนนะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อจาก Matic เป็น Polygon ถูกต้องไหมแต่ตัว Trigger ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับซึ่งตัวนี้เป็น Polygon และ Trigger ก็จะเป็น POL นะครับซึ่งการเปลี่ยนในครั้งนี้ก็คือเหรียญ POL เนี่ยจะใช้ในหลายๆจุดประสงค์นะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอาไปใช้ใน Multi chain เพื่อนๆนะซึ่งต้องยอมรับว่าPolygon เนี่ยเขามีหลาย chain นะคือเขาทำเยอะมากนะครับเพื่อนๆนะมีพวก Stack Chain ZK EVM Supernet อะไรต่างๆก็เพียบเลยนะครับถ้าเราดูนะ Service ของ Polygon เนี่ยหรือว่าตัว Solution เนี่ยมีหลายอย่างมีเพียบนะครับก็ POL เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่หรือว่าเป็นเหรียญเดียวนี่แหละนะครับของทาง Polygon นะที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆใน chain อื่นๆนะครับนะซึ่งอนาคตถ้ามีการใช้ Supernet อะไรเยอะเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีบริษัทต่างๆห้างร้านต่างๆมาใช้งาน Polygon ในการสร้าง chain ของตัวเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะใช้เหรียญ POL เยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลนะก็เหรียญ POL เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการจ่ายค่าแก๊สสำหรับ chain อื่นๆกันด้วยนะฮะแล้วก็ใช้ในการโหวตด้วยนะฮะก็ถือว่าน่าจะส่งผลที่ดีนะผมคิดว่าแบบนั้นนะฮะก็มีทั้ง BNB ที่อัปเกรดใหม่นะฮะแล้วก็ Polygon ก็อัปเกรดใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะซึ่ง Polygon ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับทาง 7-Eleven นะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มี Starbucks นะครับที่ได้เข้ามาใช้งาน Polygon ในการที่จะ mint NFT นะฮะแล้วก็มี 7 อย่างที่เห็นข่าวเมื่อวานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกเชนที่มี use case ดังๆ ใหญ่ๆ มาเยอะจริงๆนะครับนะสำหรับ Matic นะฮะไม่รู้ว่าใครเป็นแฟน Matic ก็ทักทายกันมาได้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นอย่างที่เห็นนะฮะต่อให้มีพื้นฐานที่ดีต่อให้มีการใช้งานที่เยอะแต่ Bitcoin พี่ใหญ่ไม่ไป น้องเล็กอย่างaltcoinก็ยากที่จะไปเพื่อนๆนะยังไงก็ต้องรอดูพี่ใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โหพื้นฐานดีแล้วไปซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง บางทีอาจจะเจ็บตัวก็เป็นไปได้ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Litecoin กันบ้างนะครับอีก 20 วันเท่านั้นเพื่อนๆที่จะเกิดการ halving นะครับ Litecoin จะ halving ก่อนชาวบ้านเขาเลยนะฮะก็อีกไม่ถึงเดือนนะครับในการ halving ครั้งนี้ของโปรเจกต์ LTC นะครับซึ่งถ้าเราดูนะ2ครั้งก่อนหน้านี้ที่ Litecoin เกิดการ halving เนี่ยราคาเนี่ยก็ถือว่าพูดกันตามตรงก็ไม่ค่อยจะไปไหนสักเท่าไหร่นะมีแนวโน้มที่จะลงด้วยซ้ำนะครับใน2รอบก่อนหน้านี้นะก็ต้องรอดูว่ารอบที่3บางทีอาจจะขึ้นสวนก็ได้นะไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลในอดีตมันไม่ได้ส่งผลถึงข้อมูลในอนาคตเนาะแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่หลายคนมองว่าเฮ้ยมันอาจจะลงเพราะว่าถ้าเราดูในตอนปี 2015 halving ปุ๊บร่วงในตอนปี 2019 halving ปุ๊บร่วงแล้วก็ค่อยขึ้นมาเนาะครั้งนี้ halving ปุ๊บจะร่วงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าเราดูในเรื่องของ chart day ในขณะนี้ก็มีแท่งเทียนกลับตัวไปเรียบร้อยแล้วนะยังไงก็ขอให้แฟนๆ Litecoin ยิ้มได้แล้วกันนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเหรียญ altcoin ที่พุ่งขึ้นมาถึง 300% ในณขณะนี้นะครับก็คือ XAI นะครับนะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณอีลอน มัสก์เลยนะครับเพราะว่าล่าสุดคุณอีลอน มัสก์เปิดบริษัทนะครับที่ชื่อว่า XAI นะครับเพื่อที่จะพัฒนา โปรเจกต์นะครับ AI นะครับเอามาท้าชนกับคู่แข่งอย่าง ChatGPT นั่นเองนะครับนะก็เลยได้ส่งผลให้ เหรียญที่มีชื่อเหมือนกันอย่าง เหรียญนี้นะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเนี่ยพัมขึ้นไปอย่างที่เห็นเพื่อนๆยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสายซิ่งทั้งหลายนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Ripple หรือ XRP กันบ้างนะครับเพื่อนๆถือว่าพัมขึ้นมาอย่าง to the moon ในขณะนี้นะครับก็ถือว่ามีเรื่องที่ดีมากๆนะครับนะผ่านมาหลายปีเพื่อนๆนะในเรื่องของข้อพิพาทกลต.สหรัฐกับทาง Ripple นะฮะว่า Ripple เป็น security หรือว่าเป็นหลักทรัพย์หรือไม่นะครับนะสรุปแล้วล่าสุดนะครับผมผู้พิพากษาศาลนิวยอร์กนะฮะคุณอนาลิซา ทอเรสนะครับนะก็ได้ยุติในเรื่องของ คำถามนะครับนะของใครหลายๆคนที่ตั้งคำถามว่า XRP เป็น security หรือไม่นะครับโดยเฉพาะพี่ใหญ่คุณเกลลี่เกนสเลอร์นั่นแหละนะครับนะคิดว่าการประกาศในครั้งนี้ว่า XRP ไม่ใช่ security เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มีผลดีมากๆต่อ altcoin ต่างๆที่ก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าน่าจะโดนที่เป็น security ถูกต้องไหมโดยเฉพาะ ethereum นะฮะโอ้โห ethereum นี่โดนถามกันมานานนะว่า ethereum เป็น security หรือเปล่านะครับนะซึ่งถ้า XRP ไม่ได้เป็น ก็มีโอกาสหรือไม่ที่ ethereum ก็ไม่ได้เป็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี กับโลกคริปโตมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีเลยนะครับที่มีความชัดเจนเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นแบบนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดประกายของตลาดกระทิงเลยหรือเปล่าโอ้โหนี่กาวจะไปไหนนะเพื่อนๆนะอ่ะก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับทีนี้สิ่งที่ได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยก็คือ Exchange นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะในขณะนี้นะครับเพราะว่าการที่มีการซื้อนอก Exchange หรือว่านอก Order Book เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าข่าย Howey Test นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าการซื้อ ที่เป็น Order Book หรือว่าซื้อใน Exchange เนี่ยไม่เข้าข่ายตัว Howey Test นั่นเองนะครับหรือว่าไม่เข้าข่ายการเป็น Security นั่นแหละนะครับนะในขณะนี้ก็เลยได้ส่งผลให้อนาคตเป็นไปได้ไหมว่ารายใหญ่ก็จะซื้อกันผ่าน Exchange หรือว่าซื้อกันผ่าน Order Book หรือว่าใน Exchange นั่นแหละนะครับนะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นการพัมใหญ่ๆหรือว่าล็อตที่ซื้อใหญ่เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่ามันก็จะมีโอกาสที่จะพัมราคานะครับนะกับการสมมติถ้าไปซื้อข้างนอก OTC เนี่ยโอ้โหมันไม่ได้พัมมาเลยถูกต้องไหมเพราะว่าเขาโอนกันตรงอะเนาะตกลงราคากันแล้วเขาก็โอนกันไปให้ตรงๆนะฮะแต่ถ้าเป็นการซื้อใน Exchange หรือว่าซื้อผ่าน Order Book อย่างที่บอกเนี่ยโอ้โหน่าจะฟินอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีนะครับที่เอาคอยต่างๆก็น่าที่จะได้รับอานิสงส์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้กันไปด้วยนะถือว่าตลาดช่วงนี้ก็เขียวฟินอย่างกับทุ่งลาเวนเดอร์ในขณะนี้นะครับยังไงขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ XRP กันด้วยแล้วกันก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับนะไม่รู้ว่าคุณเกลเกนสเลอร์จะออกมาพูดถึงกรณีนี้ยังไงนะครับนะรอดูกันต่อไปเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ตรงนี้สามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้สามารถที่จะดูเนื้อหาพิเศษได้เพียงเดือนละ350 บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อกาแฟนะครับเพียงปีละ990 บาทเท่านั้นก็จะมีเนื้อหาพิเศษให้ไปด้วยนะครับลิงก์ผมแปะไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ